เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สิบเอ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะแพทย์ย้ำนะคะประชาชนต้องฉีดวัคซีนสองเข็มค่ะเพื่อป้องกันอาการเจ็บป่วยที่รุนแรงห่วงเตียงคนไข้ที่ยังคงขาดแคลน ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์อุดมคชินทรที่ปรึกษาสบคค่ะกล่าวถึงสถานการณ์ของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยยืนยันผลการทดลองพบว่าเมื่อฉีดวัคซีนซิโนแวคสองเข็มจะสามารถป้องกันอาการเจ็บป่วยสาหัสและการเสียชีวิตได้มากกว่าร้อยละเก้าสิบ ถึงแม้จะป้องกันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ป้องกันเจ็บป่วยรุนแรงไม่ต้องไปโรงพยาบาลและช่วยป้องกันระบบสุขภาพระบบสาธารณสุขได้เป็นอย่างมากเพราะปัจจุบันยอมรับว่าเตียงขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ทำงานกันอย่างหนักมากดังนั้นประชาชนเจ้าหน้าที่รวมถึงบุคลากรกลุ่มเสี่ยงจะต้องฉีดวัคซีนโควิดให้ครบสองเข็มส่วนการฉีดกระตุ้นเข็มนั้นในส่วนของซีโนแวคใช้ระยะเวลาทิ้งห่างจากเข็มสองประมาณ สามถึงสี่ เดือนส่วนวัคซีนแอสตราเซเนกาใช้ระยะเวลาหกเดือนวัคซีนไฟเซอร์ที่จะได้รับมา หนึ่งจุดห้า ล้านโดสนั้นจะทำการจัดส่งให้ไทยในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมนี้โดยบุคลากรทางการแพทย์ที่ก่อนหน้านี้ฉีดซีโนแวคไปแล้วน่าจะครบกำหนด สามถึงสี่ เดือนแล้วก็จะต้องมีการฉีดกระตุ้นเข็มสามถ้าวัคซีนไฟเซอร์มาไม่ทันก็จะฉีดแอสตราเซเนกาให้ อย่างไรก็ตามมีการทดลองกับกลุ่มทดลองที่มารับวัคซีนสองเข็มโดยเข็มแรกเป็นซิโนแวคเข็มที่สองเป็นแอสตราเซเนกาพบว่ามีแปดคนที่มีภูมิคุ้มกันขึ้นมาถึงแปดเท่าเมื่อเทียบกับคนที่ฉีดซิโนแวคสองเข็มซึ่งก็จะเร่งทดลองวัคซีนข้ามชนิดและคาดว่าหนึ่งเดือนน่าจะมีความชัดเจน วิษณุไม่รู้ค่ะเพื่อไทยจะฟ้องนายกรัฐมนตรีบริหารราชการผิดพลาดย้อนภายใต้บังคับใช้พรกฉุกเฉินมีข้อยกเว้นเฉพาะไว้แล้ว นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีพรรคเพื่อไทยและกลุ่มนักวิชาการเตรียมยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนื่องจากบริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดโดยบอกว่าตนยังไม่ทราบเรื่องซึ่งคำว่าผิดพลาดมีความหมายมากและความผิดพลาดบางอย่างก็ต้องดำเนินการในทางการเมืองอย่างเช่นการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือที่เรียกว่าเป็นการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินแต่ในเรื่องใดที่เป็นเรื่องผิดกฎหมายกระทำโดยเจตนาหรือประมาทเลินเล่อก็จะต้องดำเนินคดีฟ้องร้อง โดยที่ผ่านมาก็เคยมีการฟ้องร้องดำเนินคดีที่ศาลปกครองเช่นเดียวกับการฟ้องร้องดำเนินการสร้างสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาโดยหากดูจากวาระครม.ทุกวันอังคารก็จะพบว่ามีรายงานเรื่องการฟ้องร้องรัฐบาลทุกครั้งการบริหารงานผิดพลาดเฉยๆไม่เป็นเหตุที่จะต้องฟ้องร้องให้ต้องติดคุกติดตารางหรือรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายส่วนการฟ้องร้องในครั้งนี้จะกว้างไปหรือไม่ตนไม่มีหน้าที่ต้องไปหาความผิดรัฐบาลให้เขาฟ้องร้อง ทางนี้นายวิษณุกล่าวว่าภายใต้การบังคับใช้พรกฉุกเฉินมีข้อยกเว้นเฉพาะกรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยประมาทเว้นแต่การฟ้องร้องทางแพ่งที่ไม่มีข้อยกเว้นให้สามารถฟ้องร้องได้ ไปดูเรื่องที่สภาค่ะสุทินรับกังวลเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญชั้นกรรมาธิการมีแค่สองมาตราอาจจะต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพื่อความชัดเจน นายสุทินคลังแสงสสเพื่อไทยในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านค่ะได้กล่าวถึงการประชุมร่วมห้าฝ่ายที่รองประธานสภาผู้แทนราษฎรณประชุมในวันนี้ก็จะมีการหารือถึงมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะเพื่อรองรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรโดยอาจต้องมีการยกระดับมาตรการด้านสาธารณสุขเพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับสสและก็สังคมไม่ให้เกิดเหตุการณ์สภาล่มจากกรณีที่สสกังวลการแพร่ระบาดของในประเทศขณะนี้โดยอาจต้องขอให้กระทรวงสาธารณสุขเข้ามาดูแลมาตรการเพิ่มเติมทั้งการตรวจหาเชื้อก่อนการประชุมหรือมาตรการอื่นๆตามที่กระทรวงสาธารณสุขจะพิจารณาค่ะ ส่วนการประชุมกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญนัดแรกในวันนี้ค่ะนายสุทินเองก็บอกว่าจะเลือกตำแหน่งกรรมาธิการที่สำคัญสำคัญโดยเฉพาะตำแหน่งประธานกรรมาธิการค่ะฝ่ายค้านได้เสนอตนเองลงชิงตำแหน่งนี้ส่วนพลังประชารัฐก็เสนอชื่อของนายไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อและพรรคประชาธิปัตย์ก็เสนอนายบัญญัติบรรทัดฐานค่ะนอกจากนี้นายสุทินกล่าวถึงข้อกังวลกับการแก้รัฐธรรมนูญในชั้นกรรมาธิการที่รัฐสภารับหลักการแก้ไขเลือกตั้งแก้ไขระบบเลือกตั้งมาเพียงสองมาตรานะคะแต่ยังมีมาตราอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกันที่รัฐสภาเองก็ไม่ได้รับหลักการมาค่ะโดยบอกว่าวันนี้ที่ประชุมกรรมาธิการจะคุยเรื่องนี้ค่ะเนื่องจากมีข้อบังคับการประชุมในสภาในข้อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กำหนดถึงการแปรยติเพิ่มมาตราขึ้นมาหรือการตัดทอนหรือการแก้ไขมาตราเดิมต้องไม่ขัดกับหลักการเว้นแต่การแก้ไขเพิ่มเติมมาตราที่เกี่ยวเนื่องกับหลักการนั้นหรืออาจจะหารือกันอาจต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยให้ชัดเจนแต่หากที่ประชุมเห็นว่าสามารถเดินหน้าได้ตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาฝ่ายค้านก็จะเสนอแปรยติแก้ไขให้ใกล้เคียงกับของเพื่อไทยให้ได้มากที่สุดแต่ได้เสนอรัฐสภาไปแล้วแต่ก็ไม่ได้รับความเห็นชอบให้ได้มากที่สุดค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.